Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
มาครับทุกท่านครับมาสรุปผลการซ้อมในรุ่น โมโต ทู กันหน่อยหนึ่งครับหลังจากที่จบวันแรกไปครับสถานการณ์ของก้องสมเกียรติเป็นอย่างไรและสถานการณ์ของนักบิดคนอื่นๆเป็นอย่างไรไปติดตามด้วยกันครับ ที่ ซิลเวอร์สโตนครับวันนี้ก้องสมเกียรติจันทราเองก็ถือว่ามีรอยยิ้มให้แฟนๆได้เห็นตั้งแต่การซ้อมในครั้งแรกที่เป็นรอบ free practice แล้วครับซ้อมแบบอิสระและนี่ครับในการซ้อมครั้งแรกอยู่อันดับสองนะครับพอเข้าสู่ พี หนึ่ง กล้องเองก็ดูจะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วครับมีเล่นมุกผ่านกล้องด้วยนี่ครับก้องสมเกียรติแล้วก็คนที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดในช่วงแรกก็คือแอรอนคาเน็ตแหละครับนี่ครับคนนี้คาเน็ตอยู่อันดับที่เจ็ดบนคะแนนสะสมแล้วครับนำกล้องอยู่แค่สองแต้มเองซึ่งก็นิดเดียวครับนี่คือไอโอกุระครับมีข่าวเชื่อมโยงที่ขึ้น MotoGP กับ Trackhouse Racing แล้วครับทีมอิสระของ Aprilia แต่ว่าตัวเขาเองครับบอกว่าเขามีสองทางเลือกถ้าจะขึ้น MotoGP นะครับก็ตีความกันว่ามีอยู่สองทางก็คือ Trackhouse แล้วก็ แอล ซี อาร์ Honda ก็ต้องมารอดูแล้วครับว่าจะเป็นยังไง การซ้อมครับไม่ค่อยมีเหตุการณ์สำคัญเท่าไหร่การซ้อมในวันแรกของ โมโต ทู นะครับก็เป็นการลงไปวิ่งเก็บข้อมูลในช่วงรันแรกแล้วครับนี่เป็นการไล่ตามกันของเซอร์โจกาเซียครับจากฝูงมวลคะแนนสะสมและคนที่เร็วมากจริงๆจากการซ้อมในสนามนี้นะครับก็คือทางด้านของแอรอนคาเนตครับนี่เป็นรถแข่งของเฟมินอัลเดเกครับอัลเดเกดูในวันนี้รถแข่งไม่ค่อยลงตัวเลยครับกว่าจะมาได้เวลาก็ช่วงท้ายๆเลยนักแข่งที่กำลังฟอร์มแรงสุดๆใน โมโต ทู แล้วครับเฟมินอัลเดเกและนี่ก็ล้มไปครับไอโอคูระครับนั่งอยู่ในพิษตัวเขาเองเนี่ยเนื้อหอมมากแล้วครับสื่อไปสัมภาษณ์พูดถึงเรื่องความเคลื่อนไหวที่ให้ขึ้นไป MotoGP เขาบอกว่ายังไม่มีอะไรจะบอกรอประกาศก่อนนะครับแต่ก็แอบแย้มๆในเรื่องของทิศทางที่ให้ขึ้นว่ามีสองตัวเลือกครับเอาเดเกครับออกไปในช่วงท้ายเจคดิกสันนักบิดเจ้าถิ่นครับจากอัสพาทีมอันนี้คือเซอร์โจกาเซียครับเวลาต่อรอบค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับกลุ่มนักแข่งที่ใช้เฟรมบอสซอสคูโรเจคดิกสันจริงๆก่อนหน้านี้ก็ขยับขึ้นมาเป็นผู้นำได้นะครับและนี่คืออัลเบิร์ตอารีนาสครับหลุดไปบริเวณตรงนี้ครับทีมสื่อสารให้อัลเดเกกลับเข้าไปครับออกมาได้ประมาณห้านาทีรถมันไม่ลงตัวแล้วครับวันนี้สำหรับเฟมิน ต้องกลับไปแก้ไขรถแข่งอีกครั้งหนึ่งแล้วเหลือประมาณ เก้า นาทีเศษๆนักแข่งออกมากันเป็นขบวนเลยครับ เพื่อที่จะมาลุ้นทำเวลาในช่วงท้าย วันนี้คนหนึ่งที่เวลาค่อนข้างดีก็คือเซอร์โจมาริโออาร์จี้แหละครับ teammate ของก้องสมเกียรติ ช่วงก่อนจะเข้าสิบนาทีสุดท้ายยังอยู่อันดับที่สิบเลยครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ออกมาขี่ตามก้องสมเกียรติด้วยครับแต่สุดท้ายไม่ทันนะ ก้องก็บอกว่าขอพี่ไปก่อนแล้วกันน้อง นี่ครับก้องสมเกียรติจันทราตามด้วย teammate ครับ เซอร์โจมาริโออาร์จี้ครับนักแข่งชาวอินโดนีเซีย นี่เป็นการขี่ตามครับตรงนี้ รถแข่งของไอโอกุระ นี่เป็นจังหวะของโจโรเบิร์ตครับแล้วก็ ทางด้านของดิโอโกโมเรราโมเรราทำผลงานได้ดีมากในสนามที่ผ่านมาที่ซักเซนริง แล้วพอเริ่มต้นมาที่นี่ก็ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับดิโอโกโมเรรา ไทเกอร์โทนี่ครับอาโบลิโนขยับขึ้นมาเป็นผู้นำครับในช่วงห้านาทีสุดท้ายพรวดขึ้นมา ถือว่าทำได้ดีมากครับโทนี่โบลิโน แล้วก็ล้มไปครับกาเซียผู้นำหมดคะแนนสะสมแต่เวลาก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับ แต่คนนี้เนี่ยทำให้เพื่อนๆนั้นมีปัญหาพอสมควรเลยครับฟิลิปซาลัช นักแข่ง ชาวสาธารณรัฐเช็กครับจากมาร์ค วี ดี เอส ไปล้มที่ chicane แล้วครับโค้ง สิบหก สิบเจ็ด รวมถึงกล้องก็โดน cancel lap time ในรอบนี้ด้วยครับเวลากำลังมาดีครับใน sector หนึ่งและสองต้องมายกครับ sector สาม สี่ แอรอนคาเน่ละครับในรอบสุดท้ายครับ ขึ้นมาเป็นผู้นำได้สำเร็จแล้วก็เป็นสถิติใหม่ของที่นี่ด้วยนะครับสองนาที สามจุดหกศูนย์สอง สำหรับไอรอนคาเนตนักแข่งชาวสเปน อันดับที่สองแล้วครับก็คือทางด้านของเชเลสติโนวีเอติ สามเป็นอาโบลิโนครับสี่ไอโอกุระแล้วก็อันดับที่ห้าเป็นดิโอโกโมเรรา เนี่ยครับโมเรรานั้นผลงานดีจริงๆครับ คือเวลาของอาโบลิโนแล้วก็โจโรเบิร์ตนั้นโดนลบไปแล้วครับเพราะว่าการขี่ผ่านในรอบนี้ครับ จุดที่ล้มลงไปใน chicane ครับ ของทางด้านฟิลิปซาลัสแล้วก็สรุปผลตรงนี้แหละครับเป็น แอรอนคาเนตที่เร็วที่สุดเลยครับทำ New All Time Lap Record ด้วยที่ Silverstone นี่ครับสองนาที สามจุดหกศูนย์สอง ในฐานะจ่าฝูงวันแรกครับแอรอน อันดับที่สองเป็นทางด้านของเชเลสติโนวีเอตติครับ ตามอยู่ ศูนย์จุดสอง อันดับสามเป็นโทนี่โบลิโนครับสี่ไอโอกุระอันดับที่ห้าดิโอโกโมเรราครับเนี่ยครับเด็กคนนี้น่ากลัวนะถือว่าปรับตัวได้เร็วมากครับผ่านมาประมาณ แปดเก้า สนามมาถึงสนามนี้สนามสิบเนี่ยยกระดับขึ้นมาได้ดีมาก อันดับที่หกอลอนโซโลเปสครับเจ็ดเป็นเจคดิกสัน แปดเซอร์จิโอกาเซียครับอันดับที่เก้าเป็นมาร์กอส รามิเรสสิบโจโรเบิร์ต สิบเอ็ดอัลเบิร์ตอาเรนาสนะครับสิบสองก้องสมเกียรติจันทรานักแข่งไทยครับ อันดับที่สิบสามเฟมินดาวเดเกฮะสิบสี่ซอนต้าฟันเดนคูเบิร์ก สิบสี่ คันนี้ครับก็มีลุ้นนะครับสำหรับพื้นที่ที่จะผ่านเข้าสู่ คิว สอง ครับทำเวลาไว้ในวันนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้พอช่วงสายที่อังกฤษที่ซิลเวอร์สโตนถ้ามีฝนตกลงมาเนี่ยทำเวลาไม่ได้ก็ถือว่าเสียหายเลยนะครับ อันดับที่ สิบห้า คือดารินบินเดอร์ สิบหก เจเรมี่อัลโคบาครับอันดับที่ สิบเจ็ด มาริโออาจี สิบแปด เป็นฟิลิปซาลัชครับ สิบเก้า ก็คือมาริโอกอนซาเลส อันดับที่ ยี่สิบ ต่อมาครับเป็นเซนาเอเจียสครับ ยี่สิบเอ็ด ฮอเกนอาบาโร ยี่สิบสอง อายุมุซาซากิครับตามด้วยโบเบนสไนเดอร์อันดับที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บารี่บอลเตอร์ส ยี่สิบห้า เดนิสฟอร์เจีย อันดับที่ ยี่สิบหก ครับมาเซลชอตเตอร์มาขี่แทนตัวของเดนิสออนจูสนามที่ สาม แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเดนิสออนจูไม่มีรายงานออกมาเลย อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด คือเจาเม่มาเซีย ยี่สิบแปด อีซันเกวาร่านะครับ อันดับที่ ยี่สิบเก้า อเล็กเอสกรี สามสิบ ชาบี้คาเดลุส แล้วก็ปิดท้ายด้วยชาเบีย ชาเบียอาร์ติกาสนะครับ โอ้โห เสียงหลงกันเลยทีเดียว นี่แหละครับคือสถานการณ์ในการซ้อมนะครับ สำหรับ โมโตทู ครับ ส่วนก้องสมเกียรติจันทราเดี๋ยวต้องรอดูบทสัมภาษณ์แล้วครับว่าน้องจะออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องไหนบ้างนะครับ ผ่านการซ้อมวันแรกอยู่ในอันดับที่ สิบสอง แต่สีหน้าท่าทางก็ ก็ดูดีนะ ดูไม่ได้มีความกังวลหรือว่าความตึงเครียดใดๆนะครับ ผมว่าการทำงานร่วมกับหัวหน้าช่างใหม่อ่ะน่าจะลงตัว มากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าหลังจากนี้ก้องสมเกียรติจันทราจะยกระดับขึ้นไปได้แค่ไหนนะครับ โดยเฉพาะกับการซ้อมในรอบ practice สอง การ qualify แล้วก็ race ในสุดสัปดาห์นี้ครับ